ตัวจะไม่ลงไปคุยกับไอ้เล่มันหน่อยเหรอ แกกลับไปเถอะวะ เฉิดยังนอนอยู่เลย
เขาไหวไหมวะ เขาเป็นอะไรบ้าง
ร่างกายก็ไหวอยู่หรอก แต่จิตใจเนี่ยดิ แกก็น่าจะรู้อะ ใครเจอแบบเฉิดก็คงเหนื่อย ฉันว่าแกกลับไปก่อนแล้วก็ ให้เวลาเฉิดเขาได้คิด ให้เวลาแกได้ทำใจดีกว่า
ฉันทำอะไรไม่ได้ นอกจากทำใจจริงๆใช่ไหม
แกก็ เห็นแล้วนี่ว่าเขาประกาศลั่นเลยว่าลูกในท้องเขาอ่ะ เป็นลูกลานา แล้วแกจะทำอะไรได้อีกวะ แกจะรับเป็นพ่อทั้งที่แกไม่ใช่อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ไม่ใช่ ก็มีแค่เฉิดคนเดียวที่รู้ แต่ที่ทุกคนรู้ คือไอ้ชั่วนั่น มันประกาศทั่วโรงพยาบาลแล้วว่ามันจะไม่รับผิดชอบเด็กในท้องของเฉิด
นี่แกตั้งใจรับเป็นพ่อของเด็กจริงๆเหรอวะ
ใช่ ฉันรักเขา แกก็รู้นี่ว่าคนเราก็ทำทุกอย่างได้ทั้งนั้นแหละเพื่อคนที่เรารัก
เอาจริงๆนะ ถึงตอนนี้ฉันก็รู้แล้วล่ะว่าความรักเนี่ย มันไม่ได้อนุญาตให้เราจะทำอะไรก็ได้โดยไม่สนถูกสนผิด ถึงเราจะรักเขามากแค่ไหน อยากอยู่กับเขาแค่ไหน แต่มันก็ไม่ใช่ข้ออ้างที่จะทำให้เราทำเรื่องผิดๆที่โลกนี้มันยอมรับไม่ได้
แล้วทำไมต้อง สนใจโลก สนใจสังคมบ้าๆพวกนี้ด้วยวะ
แกคิดว่าไอ้ ความเป็นคุณบุเรศ นามสกุลอะไรนะมึงจำได้ไหม
อัศวธนกิจ
เนี่ย แกเชื่อจริงๆเหรอวะ ว่าในโลกที่แกอยู่ เขาจะรับเฉิดได้ แกยังมีพ่อมีแม่ที่รักแกมากอยู่ บางทีความรักมันไม่ใช่เรื่องของคนสองคนนะเว้ย ฉันว่าแกกลับไปตั้งหลักก่อน ตอนนี้นะต่อให้แกคุกเข่าอยู่สามวันสามคืนแบบในหนังจีนนะ แม่นางเขาไม่ออกมาหาแกหรอก จะเป็นการไปทำร้ายเขาเปล่าๆเว้ย
งั้น ฉันฝากแกดูแลเขาด้วยก็แล้วกัน ฝากบอกเขาด้วย ว่าเขาไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวแล้ว เขามีอีกหนึ่งชีวิตที่ต้องดูแล ถึงแม้ว่าเขาจะไม่เปิดใจรับฉัน ก็ไม่เป็นไร แต่ไม่ว่าเขาจะทำอะไรที่ไหน อยู่กับใคร ฉันอยากให้เขาเข้มแข็งทั้งร่างกายและก็จิตใจ ฉันอยากให้เขาหยุดความแค้น พวกนี้สักทีวะ
ฉันก็เหมือนกัน ตอนนี้สิ่งที่เราสองคนต้องทำ คือหยุดความขัดแย้งระหว่างผู้หญิงสองคนนั้นให้ได้สักที
ใช่ ฉันก็จะพยายามหาวิธีจบเรื่องนี้ให้เร็วที่สุด
แม่ขอโทษนะลูก แม่เองก็คิดถึงพ่อของลูกมากเหมือนกัน
BUGABOO อินเตอร์